ปลาหมอคางดำ สัตว์น้ำต่างถิ่นที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้เกษตรกรไทย ปลาชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายกับปลาหมอเทศหรือปลาหมอสี เพียงแต่บริเวณใต้คางจะมีสีดำ เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดยาวถึง 8 นิ้วหรือมากกว่านั้น ปลาหมอคางดำถือเป็นปลาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก สามารถทนต่อความเค็มได้สูง ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดี และขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ในทุกๆ 22 วัน จะสามารถออกไข่ได้ถึงครั้งละ 300 ฟอง หรือมากกว่านั้น ใช้เวลาฟักไข่ในปากตัวผู้เพียง 4-5 วัน และดูแลตัวอ่อนไว้ในปากประมาณ 2-3 สัปดาห์ จึงทำให้อัตราการรอดของปลาหมอคางดำสูงกว่าปกติ แล้วที่สำคัญยังสามารถผสมพันธุ์ได้ทุกฤดูกาลอีกด้วย ขณะเดียวกันปลาสายพันธุ์นี้ก็สามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ จึงทำให้ชาวบ้านและเกษตรกรเกิดความกังวลใจเป็นอย่างมาก
เดือดร้อนไอ้คนที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
เดือดร้อนเขา
อืม
เยอะ
อืม
วันตอนต้นเดือนแล้วไป
อืม
จับที่วังเขาอ่ะ
ครับ
ได้ตั้งเกือบ2 ตันอ่ะปลาเพราะปลาอย่างเดียวอ่ะ
อือหือปลาอื่นหายหมด
ปลาอื่นไม่ได้เลย
อ่ามันกินหมด
ปล่อยกุ้งปล่อยปลาตะเพียนไปไม่ได้แค่เท่าไหร่เลย
ครับ อืม เสียหายหมดเลย
เสียหายหมดเลย
ครับ
ไปส่งวันนั้นก็ได้เดือน8 บาทละ10 บาทอย่างเงี้ย
โลละ8 บาท10 บาทเองโอ้โห
แค่นั้นแหละแต่มันได้เยอะไง
ครับครับ
ตั้งตันครึ่งของตันน่ะเพราะต้องเอาไง
มันก็ต้องเอาอ่ะอ่า อ่า พี่ปลาหมอคางดำนี่พี่เอาไปลองทำเมนูอะไรบ้าง
ทำปลาเค็มอย่างเดียวเลยคือทำที่บ้านอ่ะทำปลาเค็มกิน
ทำปลาเค็มกิน
ปลาเค็มกินเนี่ยปลาเค็ม
ก็ แล่ตากแดดใส่เกลือ
ใส่เกลือ
อ่าแล้วรสชาติเป็นไงครับ
ดี จะทำเก่งๆอ่ะ
เขาไปปลาร้าก็ได้นะคะ น้ำปลาก็ได้จากที่ เราจะแปรรูปวันพฤหัส
ก็เอาไปทอดค่ะ
ทอด
เนี่ยค่ะ
แปรรูปทอดกินก่อนนะจ๊ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราวันนี้เราจะ มีนึ่ง
อันนี้ถูกต้องแล้วที่เราต้องหาประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุด
ครับ ใช่
นะครับ แล้ว
แต่
ครับ
น้ำเนี่ยไอ้คือครีบมันเนี่ย มันคมมากเลยมันคมกว่าปลานิลมาก
อ๋อครับ ครับครับ
เวลาทำปกติเราไม่เคยทำที่จะใส่ถุงมือ
อืมฮึ อืมครับ
ตอนนี้เราต้องใส่ถุงมือเราจะคนเราไม่ได้เลย
ครับ
มันแข็งมาก
อืมอืม
นี่แหละความยากลำบากของมันทำให้มีตัวเล็กมันก็เจ็บ
อ๋อต้องระวังครับ อืมฮึ
ทำปลาร้า
มือ
ดีจังครับ
คัด ไซส์ที่ทำอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ
ประมาณคือ เรา
ครับ
ทำปลาร้า
ครับ
ทำมันเล็กไปเนี่ย
อืม
เราทำลำบาก
ครับ
ใช่
แต่เล็กไปมันมีโลกมันมีไข่เต็มไปหมด
กัน
แล้วเคยลองทำอย่างอื่นไหม
ไม่เคยทำ <laughs> ทำนี่
อ๋อทำอันนี้อย่างเดียว อ่า แต่ว่าตอนนี้เรามีการแปรรูป
มันไหน ใช่
เริ่มมีการแปรรูป
นั่นแหละเขาจะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ว่าเป็น แนวคิดนี้เป็นไง
ก็ดีอ่ะดีเลยอ่ะมันมีอย่างอื่นยังกินอะไรที่มัน
อืม เนาะ
นั่นได้
อืมครับครับ
ไอเรามันไม่เป็นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเขาทางการเข้ามา
ครับ
ช่วยไอ้นั่นให้
อืม ครับ
จากการลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร จึงกำหนดจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาหมอคางดำ ภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2567 ถึง 2570 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เพื่อแก้ไขและพัฒนาภาคเกษตรกรรมของกรุงเทพมหานคร โดยวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกร ให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านการผลิต การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งยังเป็นการลดปริมาณปลาหมอคางดำที่กำลังระบาดในพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกร และแหล่งน้ำสาธารณะ และยังเป็นการพัฒนาอาชีพให้แก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกรจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาหมอคางดำอีกด้วย